ช็คชื่อเช็คชื่อเช็คชื่อเลย เช็คชื่อแล้วเนี่ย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 
โอ้ ย
พี่ไม้ถามเรื่องงบประมาณที่ลงทุนไปครับเราตั้งเป้าไว้กี่หลักครับ
ว้าย เครียดเลย
เกินเป้าไหม
<laughs> อย่าร้อง
พี่จะถามเรื่องงบ
ทะลุไปเยอะไหม
ใช่เพราะว่า pilot มันก็ดู
โอ้ดู
มันดูไปทั้งเรื่องแล้วอะ
เจ็บมันเจ็บใช่ไหม
อุ้ยเฮียครับสวัสดีครับ
หมดตัวแล้วไหม
ขายบ้านขายรถ ขายบ้านขายรถ
หมดหน้าตักไหมหมดหน้าตักหมดหน้าตัก
อย่าร้อง
หมดหน้าตักถามว่าหมดหน้าตักไหมเหรอครับคืออย่างที่เมื่อกี้แซวกันเล่นไปขายบ้านขายรถ
เออ
ก็คือเรื่องจริง
ก็คือเรื่องจริง
ครับ
โอ้ย
เอาดีๆ
ไม่ก็ใช้ทุนค่อนข้างสูงอยู่ใช้ทุนค่อนข้างสูงอยู่ไม่ได้ขายเลยครับ
มีขายอะไรไปบ้างไหม
แต่ ควักกระเป๋าออกไปหมดแล้วตอนนี้
โอ้ย
ก็ ค่อนข้างสูงครับผม pilot ตัวนี้ค่อนข้างสูงแต่ก็ make sense แล้วก็ได้ออกมาในคุณภาพที่เราคิดว่า
อืม
คาดหวังไว้เป็นภาพที่เราอยากจะได้จริงๆ
อืม อืม
ครับผมก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า
อ๋อ
ตัวเลขกลมๆ
แล้วก็ได้ประสิทธิภาพ
ตัวเลขที่พอจะเปิดเผยได้
ตัวเลขของ pilot เนี่ยเหรอครับ
ไพลอตค่ะ
กี่หลักก็ได้เป็น
ไพลอต
แค่ pilot
หลัก
กี่หลัก
แค่
ก็ได้ค่ะ
กี่หลักกี่หลัก
ไพลอตนะ
เป็นหลักเป็นหลัก
กี่หลัก เจ็ดเจ็ดกว่ามั้ง
ก็เจ็ดแล้ว
รวมอีเวนต์วันนี้ไหม
อ่ะรวมไป
รวมไปเลย
อ่ะรวมเลย
เอารวมไป
รวมด้วย
ด้วย
เลยรวมรวมรวมที
รวมด้วย
คืออันนี้พยายาม
เดียว
save แล้วนะไปยกเก้าอี้เองตัวเองแล้วก็ไปตอกตะปูบนเวทีเองก็
เท่าไหร่
ไม่อันนี้คือบอกให้พี่ช่วยยกเก็บด้วยใช่ไหม
ประมาณ
ยกช่วยเก็บเก้าอี้ด้วยจะได้ไม่ต้องจ้างคนอื่นใช่ไหม
เอ๊ะ จบงานพี่ๆว่างไหมครับเดี๋ยวช่วยผมยกไหมเดี๋ยวไปยกกับผมนะ
แต่พี่รับค่าตัวด้วยนะคะถ้าอย่างนั้น
ขอบัตรส่วนลดด้วยปั๊มบัตรส่วนลดให้ด้วย
โอ้ย อุ้ย ปั๊มมาจอดรถให้ด้วยอ่ะได้
เออ
แค่งานวันนี้ก็
เอามากี่หลัก
เจ็ดหลักไหมคะ
ก็เป็นล้านเป็นล้านครับผมเป็นล้านเป็นล้าน
ใส่ไพลอตด้วยใช่ไหม
pilot อีเวนต์แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย
เป็นลาน
เป็นล้าน
เป็นล้านเป็นหลายล้านใช่
จริงๆนอกจาก production แล้ว CG มันประมาณเท่าไหร่อ่ะเพราะยังต่ำ
รวมโอทีหรือยัง
มันเหมารวมอะพี่มันเหมา
มันต้อง 50 ล้านขึ้น
มันเหมารวม
รวม
แล้วโอทีด้วยไหมคะโอที
รวมโอทีไปด้วยนะ
ต้องเป็น8 หลัก
คือเอาตรงๆตอนนี้เนี่ยผมจ่ายไป
7 หลักปลาย
50% ของค่าทำแล้วก็ เขายังไม่ได้บอกว่า
คือยัง
เท่าไหร่
งวดสุดท้าย
โอ้
เท่าไหร่
เออ
โอ้โห
แล้วคิดว่า
เพราะมันมีค่า OT อยู่
แต่เจ็ดไปแล้วแต่เจ็ดหลักไปแล้ว
อันนี้คือ
7 หลัก 7 หลักคือเท่าไหร่
เจ็ด เกือบแปด
ล้าน
7 7พอ7พอ7พออย่าเพิ่งไป8อย่าเพิ่งไป8ถ้า8วันนี้ผมจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้
แล้วเกือบ
เออ
เราคิดว่ามันจะหลุดไปจากงบที่เราตั้งไว้ไหมคะมันจะเกินงบกับ
ล้านเก้า 9 ล้านเก้า
มันจะไปถึงแปดไหมพี่ไม้ทั้งหมดทั้งมวล
ที่เราตั้งไว้ไหม
จริงๆคือมันหลุดเกินงบไปนิดหน่อย นิดเดียวครับผม คืออย่างที่ผมบอกคืออันนี้คือมันเป็นการทำ pilot ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่
อืม
และผมคาดการไว้แล้วว่า budget ตอนแรกมันประมาณนี้แต่ผมบอกเลยว่า มันจะเกินมาประมาณนี้ผมก็เลยคิดว่า เราเหลือเผื่อขาดไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
เป็นงบที่เราประเมินมาแล้ว
ใช่มันก็ไม่ได้เกินจากที่เราประเมินไว้แล้วครับผมเพราะว่าเราตอนนี้เป็นฐานะ CEO
เออ
นักธุรกิจ
อืม
ทำบริษัท MDA เราต้องรู้เรื่องของแบบพวก
กำไรขาดทุนเนาะ
กำไรขาดทุน cash flow ต่างๆในบริษัทด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องมีการประเมินไว้ก่อนแล้วว่า เราทำอันเนี้ย เราจะตั้งไว้แค่นี้ไม่ได้ เราต้องคิดเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อเกินอะไรอย่างนี้ไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ถ้าระหว่างทำแล้วมันพรั่งพรูมาเพิ่มนู่นเพิ่มนี่
ไม่ได้ครับเราต้องทำงานใน budget
อันบอก
เฮ้ย
ต้องบอกเราว่าเราเป็น
เราต้องทำงานใน budget
แต่เราเป็นคนที่
จริงๆตรงเนี้ยผมตัดออกไปเยอะมากนะหลายซีน
หรอ
เพราะว่า ระหว่างที่ผมช่วยกำกับหรือว่าคุมอยู่หน้างานเนี่ยผมจะต้องมองด้วยว่า ตอนนี้เกินไปเท่าไหร่แล้วเหลือกี่ซีนแล้วก็ผมก็ต้องมานั่งประเมินว่าถ้าเกินกี่ซีนกี่ซีน OT กี่ชั่วโมงค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกเท่าไหร่
เออ เออ
แล้วผมก็ต้องมานั่งตัดกับทางโปรดิวเซอร์ว่า เฮ้ยตัดอันนี้ออกอันนี้ออกอันนี้ unnecessary อันนี้เอาออกอันนี้เอาออกอันนี้เอาออกแล้วเก็บไว้เฉพาะซีนที่มันจำเป็นจริงๆเพื่อให้ pilot ออกมาเป็นแบบนี้
แสดงว่าการที่เขาแซวว่าเราไปแต่งหน้าให้เบกกี้เองก็คือไม่เกินจริง
ไม่เคยจริง
ไม่เกินจริงครับเพราะว่าทุกคนคือพอเวลาทำงานไม่ทันเนี่ยต่างคนต่างช่วยกัน
ทำเอง
แล้วคือผมถนัดไอ้พวกฝั่ง special effects ผมก็ไปฉีดเลือดให้พี่เจฟตรงหน้าแล้วก็พ่นฟอกกี้อะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยแล้วก็ มุมกล้องอะไรผมก็จะบอกว่าเอ้ยเอาแบบนี้ไหมแล้วตัดอันนี้ออกอะไรเงี้ย ซีนนี้ตัดออกอันนี้เอาเข้าอันนี้ถ่ายตรงนี้อะไรเงี้ยผมก็จะแบบคอย พยายามที่จะ save เวลาแล้วก็ budget ให้ได้มากที่สุด
อันนี้คือเป็นการ save งบ
ใช่ครับ อันนี้คือในฐานะคนที่ต้องบริหาร
อ่า
เออ
ไม่ใช่แค่คนที่อยู่เบื้องหลังแล้วแสดงอย่างเดียว ซึ่งโปรเจกต์เนี้ยบอกตรงว่าผมเรียนรู้อะไรที่ผมไม่รู้เยอะมากๆเลย ในหลาย ๆ ขั้นตอนขั้นตอนการ ผลิตขั้นตอนการถ่ายขั้นตอน production ต่างๆนานาที่ผมแต่ก่อนไม่เคยทำ ตอนนี้พอได้มาทำผมก็เรียนรู้กับโปรเจกต์นี้ จัดอีเวนต์ ไม่เคยจัดมาก่อนในชีวิตนี้ นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ผมเข้ามาจัดอีเวนต์ด้วยตัวเอง ดูทุกอย่างนู่นนั่นนี่ ใช่ก็
แต่อย่างเรื่องค่าตัวนักแสดงเพราะแต่ละคนก็คือ A-list ทั้งนั้นเลย
มันเป็นสุด
อันนี้ยิ้มคือไงเขาให้ฟรีหรือว่ายังไง
มีงานแบบว่ามันเป็นงาน
เออ
มีงาน barter ลดแลกแจกแถม
เออ barter หรือว่าเป็น
ไม่มีไม่มี
ไหมคะ
barter มันคือการทำงาน
จ่ายเต็ม
เจ๊บอกตบไหล่
ตบไหล่ไหมคะงานตบไหล่ไหม
ไม่ตบไหล
มันคือการทำงานแบบ professional ครับ
โอเค ไหล่เต็ม
เราไม่มีไปขอราคาพิเศษนู่นนั่นนี่เราก็แบบว่า
อย่าร้องค่ะอย่าร้อง
อายุเรียกเท่าไหร่อายุอะไรยังไงอะไรเงี้ยอันนี้คือ
อันนี้ก็คือจะแจ้งให้เจฟกับ
ไม่ใช่เต็มที่สิอย่าสิ
เออ
ก็คือจะแจ้ง
ระหว่างที่เราคุยเราก็จะจับมือเขาไปด้วยแล้วก็บีบ
เออ
อ๋อ
เออ
งานตบไหล่
อันนี้จะบอกเจฟกับเบกกี้ก็คือเลือกเต็มที่ได้เลยไม่ต้องลดราคา
งานตบไหล่
เอาดีเจบอกว่ายังไม่กล้าคุยเรื่องนี้กับไมค์เลย
ยังไม่กล้าคุย
ก็
เออเจบอกเพราะว่ามัน
เจฟยังไม่กล้าคุย
เออ
แลกเปลี่ยนกัน มันแลกเปลี่ยน
ยังไงเดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องคุยครับผม
ไม่เป็นการแลกเปลี่ยนหรอกแต่ว่าอาจารย์ซื้อขนมยายถ้าเราเล่นกับเขาเขาเล่นของเรา
เออแลกเปลี่ยนกัน
จริงๆก็เป็นอย่างนั้นแหละครับอัดยายซื้อขนมยายครับผม
แต่ซีรีส์มันทั้งหมดกี่ตอน ที่วางไว้
ซีรีส์ตอนนี้ทั้งหมด
เอา
หลอกถามยังบอกไม่ได้
เอาเหรอ
บอกไม่ได้หรออะไรก็ไม่ได้เลยยังบอกไม่ได้เลยเหรอ
หน้าเราเลิกลากไหม
บอกได้มั้งบอกได้เปล่าวะมันจะ spoil อะไรไหม
ยาวไหมอะ
ยาวไหมยาวไหมเป็นสั้นไหมอะโอเค
ไม่ยาวไม่ยาว 10 ตอนเองเอ้ย
อ้าย
มาละ
อารมณ์นั้นอ่ะ
เมื่อกี้
หลุดอยู่คนเดียวทั้งงาน
สปอนเซอร์เข้าได้อยู่
หลุดอยู่คนเดียวทั้งงานเลยเอาจริง
เมื่อกี้เห็นไหมบอกว่าเอามาจากชีวิตจริงของเรา
ครับ
มันยังไงบ้างมันอ้างอิงชีวิตจริงในช่วง part ไหน
คือเหตุผลที่ผมเลือกแวมไพร์เนี่ยเพราะว่าจริงๆมันเปรียบเสมือนความรัก
อ่า
เวลาที่เรามีความรัก ซึ่งไม่ใช่ความรักที่แบบแค่มีแฟนหรือออกเดทหรืออะไรแต่ความรักที่มันเป็นความรักจริงๆแล้วเมื่อเราอกหักจากมันเมื่อเราเสียมันไปเนี่ยมันเหมือนบางอย่างตายจากเราไปแต่เราก็ยังต้องมีชีวิตเดินต่อไป แวมไพร์เนี่ยเป็นตัว present ตัวนี้ได้ดีมากๆเพราะว่าจริงๆแล้วคือเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่ แต่เขาก็มีชีวิตอยู่ คือเขาเป็นคนที่ตายไปแล้ว แต่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ มันเหมือนคนที่อกหักและมีความรัก คือทั้งเรื่องมันจะเป็น feel แบบนี้ แล้วก็มีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้มันเป็น romantic comedy ใช่ มันมีเรื่องของแวมไพร์มีแอคชั่นต่างๆนานา แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ ลึกซึ้งกว่านั้น และผมไม่ได้ไปโฟกัสแค่แวมไพร์ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆใน pilot นี้ ไม่มีการกัดคอกันเกิดขึ้น ไม่มีออกมาแห่ใส่กัน ไม่มีโชว์เขี้ยว ไม่มีใด ๆ ทั้งสิ้น ตาแดงมากสุดก็แค่ตอนจบ เป็นกิมมิคเฉยๆ เรื่อง Vamp The Series เป็นเรื่องที่โฟกัสความรู้สึกของตัวละครจริง ๆ ทุกตัวละครมีบทบาทของตัวเอง มีความรู้สึกของตัวเอง มีการสูญเสียของตัวเอง ซึ่งเรื่องเนี้ยมันจะแสดงถึงความเป็นมนุษย์ของแวมไพร์มากกว่า ประมาณนี้
แสดงว่ามันก็ไม่ไกลตัวเรากับบทบาท
เป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัว แล้วก็คือต่อให้ pilot เมื่อกี้มันจะดูเป็นหนังที่แบบโหยดูยากแน่นอนนู่นนี่แต่ผมจะบอกว่า สิ่งที่ผมกำลังจะทำอยู่คือ ผมต้องการให้มัน mass
อืม
และเป็นการดูที่ย่อยง่าย
อืม
และเข้าใจง่าย แต่ห่อด้วย production ที่เป็นคุณภาพเดียวกับ
อลังการ
pilot
เป็นความรักในช่วงเวลาไหน
เป็นความรักในช่วงเวลาไหน ทั้งชีวิต
อุ้ย ยังไง
ทั้งชีวิตทั้งหมดเลย ผมจะ
เอามารวบรวมเหรอ
เอามารวบ
เอาลงในแวมเหรอ
mix อยู่ในนี้เหรอ
มันเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันเป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึก
อืม
ความรู้สึกของตัวเอง
ของตัวละครไหมในเรื่องหรือของตัวละครตัวละคร
ของ คือในเรื่องไมค์ก็เล่นเป็นตัวเอง
เออ
เออ ก็เอาความรักในชีวิตเรา
แต่ว่า เอาความรักในชีวิตเราเนี่ยมาสื่อสารผ่านตัวละคร ใช่
แล้วในตัวละครมันจบไหมเพราะว่าในชีวิตจริงมันยังไม่จบ
เพราะ
อ่ะตอบ ตอบสิ
หรือพี่จะเอามา
อ๋อ
จะเอาไหมล่ะ
ว่าอยู่
เออ
ยังไงยังไงมัน
อย่าแลกอย่าแลก
เพราะว่าในซี
อย่าล้อเล่นกับระบบ
รีส์มันสามารถดีไซน์ออกมาให้มันจบได้เรามีคำตอบไปแล้ว
อย่าล้อเล่นกับระบบ คือ ซีรีส์เรื่องนี้ มันจะจบ based on มุมมองความรักของผม
โอเค
ว่าผมคิดว่าความรักเนี่ยมันเป็นยังไง มันเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยว spoil อีกแน่เลย
ระวัง
เอาเป็นว่าเรื่องนี้ทั้งเรื่องมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับมุมมองความรักของผมว่าผมมองเรื่องของ relationship เรื่องของความรักว่ายังไง
อืม
ใช่ครับผม
อย่างเมื่อกี้หลายคนมันงงว่าตกลงเราคู่เมคหรือคู่เจฟ
ไหม
คือตอนนี้ก็งงไปหมดแล้วนะ
อ้าว
เฮ้ย
เอามีอย่างนี้ด้วยเหรอ
<laughs> ไม่มี เฮ้ยแต่อย่างนี้มันก็ spoil ดิพี่
มันได้มันต้อง
ให้ไปรอดู
แต่เคมีเคมีตะกี้ได้ไง
ไม่ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมามีเราพูดอยู่คนเดียว
ใช่
ยังไม่มีใครเขารู้เนื้อเรื่องเลย
หรือทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้
ทุกคนยังนั่งเลยว่าตกลง
หรือว่าถ้าไงมันต้องมีการทายกันเกิดขึ้น
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วเมื่อกี้ที่จ้องตาเจฟมันมีเขินไหมมีแบบว่าเฮ้ย
มันมี meaning อะไรหรือเปล่าใน
ตัดคำว่าพี่น้องออกไปมีเล่า
ไม่มีไม่มี
ไม่มีพี่น้อง
เอ้ยไม่ใช่
ไม่มีอะไร
ไม่ใช่หมายถึงว่าคือเจฟกับผมมาสนิทกันอยู่แล้วเราออกรายการช่วงด้วยกันมันก็เลยเหมือนกับว่า เคยมี ice breaking กันแล้วเราเคยทำงานด้วยกันแล้วการที่เราจะแบบมาจ้องตาใกล้กันหรืออะไรเงี้ยมันคือมันคนที่เคย ร่วมงาน
เรามีพิรุธเรามีพิรุธ
สนิทกันสนิทกัน
เคยร่วมงานกันอยู่แล้วมันก็สนิทกันแต่ว่าอย่าง cast คนอื่นๆเนี่ยผมยังไม่เคยได้มีโอกาสร่วมงานกับพวกเขาอย่างเฟิร์สเนี่ยปกติก็ hang out ปกติแต่ไม่เคยได้ร่วมงานกันจริงๆจังๆเบคก็มี hang out แต่ก็ไม่ได้ร่วมงานจริงๆจังแล้วก็ นิ้งเคยร่วมงานแล้วอะไรเงี้ยแต่มันก็นานมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ อาจจะต้องมีเวิร์กช็อปมีอะไรเงี้ยค่อยๆปรับตัวกันไปครับผม
อย่างพอคนแซวมากๆเราเขินไหมเวลามองกับเจฟอะ
FC จิ้นก็คือจิ้นได้เลยใช่ไหม
จริงๆเรื่องของการจิ้นต้องปล่อยให้เป็น เรื่องของแฟนๆ
เออ แล้วเราเขินบ้างไหม
เราเขินไหมเวลาเขาแบบว่าถึงนี่ถึงตัวเราตลอดเมื่อกี้ก็ถึง
ผมเขินตลอดอยู่แล้วพี่
แม่เขินยังไงจิกเขาไอ้จิก
ผม
ไม่ถึงจิกตัวเองจิกเจฟอะไรอย่างงี้หรือเปล่า มันถึงถ้าเขินนะถ้าเขินเวลาเจฟมองหน้าเรา
เออ หลบตา
มีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
ไม่ต้องมองหน้าฉันมองหน้ากล้อง
<laughs>
เหมือนโดนไฟช็อตไหมแบบไฟช็อตเลยอ่ะ
หลบตา ซื้อหรือหลบ
คือพี่ๆจะให้ช็อตให้ได้เลยใช่ไหม
เจฟเขายังไม่ช็อตไม่เลยต้องไม่ช็อตเหมือนกัน
เออ
ช็อตอะไรช็อตอะไรกับน้องเจฟ
เวลาเขามองหน้าเราเรารู้สึกว่าคิดว่ายังไงบ้างหรือว่าหลบสายตาหรือว่ามองที่ปากมองจมูกเขาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้เขินไม่ให้ขำ
โทษนะเราเข้ามาเรื่องนี้ได้ไง
มันเป็นกิมมิคของเรื่อง
เป็นกิมมิค
ทำไมอยู่ๆมันถึงเป็นกิมมิคของเรื่อง
ใช่
เบคเป็นนางเอกไม่ใช่
พี่นักข่าวตั้งให้ จบแล้ว จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
บอกแล้วเนี่ย
จบเรื่องแล้วจบแล้วจบแล้ว
ไปเรียก ไปเรียก
พูดอยู่คนเดียว
ไปเรียกใครมาหักเงินเธอไป
ไม่ถ้าพูดเยอะๆเงี้ยหักเงินไปเอาเงินไปสมทบได้ยังเยอะนะในเรื่องอ่ะ
เออ
เงินตัวเองด้วยนะ
spoil อยู่คนเดียวเนี่ย
โอเค หลังจากนี้ตอนจบจะเปลี่ยนนะคะทุกคน เพราะว่า
ยังไม่ได้ถ่ายไง
ไม่เป็นไร เรายังอยู่ในช่วง develop บทอยู่
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ทุกอย่างอะไรก็เกิดขึ้นได้
เออ
ไม่สงสารถ้าโผล่มานางเอกตายก่อนเนี่ยลำบากเลยนะ
งงเลย
ก็คือกับเจฟอะไรอย่างนี้หรอ
เออ
ทุกอย่างอยู่ที่ปลายปากกาผมเพราะผมเขียนบท ประมาณหนึ่งพล็อตผมเป็นคนขึ้นพล็อตทั้งหมด คือผมเป็นคนเดียวที่ดู Vamp The Series จบแล้วถึงตอน 10
มาดูตอนไหน ดูในไหน
ผมดูในหัว
อ๋อ
ตอนหนึ่งนี่คือเสร็จแล้วดูจบแล้วเรียบร้อย
เออ
อย่างนี้ก็เลยต้องแจ้งเบคว่าต้องให้คิวเยอะๆไม่งั้นจะตายตอนแรก
ไม่งั้นโดน
อ่ะ
เพราะว่าไม่มีคิวเหรอ
ใครไม่มีคิวตายเร็ว
ตายเลย โอ้เลิศ เออ อ่ะเหนื่อยนะ
อ่ะฝากความฝันวัยเด็กของเราในศึกว่าเป็น
เดี๋ยวจะหลุดอีกอ่ะ
เป็นจริงแล้ว กับบริษัทด้วย
ฝากเป็นรอบที่โอเค
เออ
ก็ยังไงก็ฝากบริษัทน้องใหม่นะครับ MDA Entertainment ในบริษัทของไมค์เองนะครับผมที่ต้องการที่จะ อัปเกรดแล้วก็สร้างผลงานสร้างสรรค์แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงทั้งหมดนะครับผม Artist Agency หรืออะไรต่างๆนานาเพื่อยกระดับให้สู่ระดับสากลนะครับผมแล้วก็จะทำตามความฝันของตัวเองแล้วก็ passion ของตัวเองในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็อยู่กับมันมาตลอดตั้งแต่ 10 ขวบนะครับผมก็อยากจะฝากทุกคนด้วยนะครับกับบริษัทน้องใหม่ ถึงจะน้องใหม่แต่ว่าประสบการณ์ในวงการก็เป็น 20 ปีอยู่แล้วครับ แล้วก็ฝากโปรเจกต์แรกของพวกเราด้วยนะครับโปรเจกต์ Vamp The Series นะครับผม ยังไงก็ฝากโปรเจกต์ Vampire ของเราด้วยนะครับผม ฝากด้วยครับ Welcome to the Vampire World.
เออ
จบสวย จบสวยจบแล้ว